คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 1 กันยายน 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลชิงแชมป์โลกครับ FIBA World Cup 2023 ครับ โดยจะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติ CANADA ครับซึ่งมีความแข็งแกร่งอย่างมากวันนี้จะได้ดวลกับทีมชาติบราซิลครับ เอาละฮะไปดูผลงานเกมล่าสุดของทีมชาติ CANADA ครับก็สามารถเอาชนะทีมลัตเวียไปได้แบบขาดลอยครับด้วยสกอร์ 101-75 ครับโดยได้มหาเทพอย่างเชกิลเจียสอเล็กซานเดอร์ครับกดไปถึง 27 แต้มกับ 6 รีบาวด์ครับเสริมด้วย RJ Barrett ครับ 22 แต้ม 5 รีบาวด์นะฮะแล้วก็ได้เคลลี่โอลินิครับเซนเตอร์ของทีม 15 แต้ม 6 รีบาวด์สุดท้าย CANADA นะฮะเหนือชั้นกว่าลัตเวียมากจริงๆครับ ส่วนผลงานล่าสุดของทีมชาติบราซิลครับก็สามารถเบียดเอาชนะทางด้านทีมชาติไอวอรี่โคสต์ไปได้ครับด้วยสกอร์ 89-77 ครับโดยผู้ทำสกอร์สูงสุดแน่นอนครับแม่ทัพของทีมอย่างยาโกดอสซานโตสครับวันนั้นกดไป 24 แต้มกับ 4 รีบาวด์ครับและยังได้เซนเตอร์ร่างแกร่งอย่างทิมโซเรสครับช่วยกดไปอีก 15 แต้มกับ 6 รีบาวด์ครับสุดท้ายนะฮะบราซิลสามารถชนะไอวอรี่โคสต์ครับผ่านเข้ารอบได้สำเร็จครับโดยเป็นอันดับ 2 ของกรุ๊ป G ครับโดยอันดับ 1 ของกรุ๊ปนี้ครับเป็นทีมชาติสเปนครับ เอาละฮะไปดู5ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติ CANADA กันเลยดีกว่าครับมีแต่หินหินทั้งนั้นครับ point guard เป็นมหาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์นะฮะจากโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับอาร์เจแบเรตครับยืนในตำแหน่ง shooting guard คนนี้มาจากนิวยอร์กนิกส์ครับ ดิลันบรูคส์ครับโดดเด่นเรื่องเกมรับนะฮะวันนี้รับตำแหน่ง small forward ครับช่วยเกมรับนะฮะแล้วก็การเล่นวงในด้วยครับส่วนดไวท์พาเวลครับรับตำแหน่ง power forward ไปในวันนี้ครับคนนี้มาจาก Dallas Mavericks ครับและเคลลี่โอลินิกส์ครับเซนเตอร์ร่างแกร่งนะจะคอยรีบาวใต้แป้นครับโดดเด่นเรื่องการรีบาวและการเล่นวงในครับ เราไปดู5ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติบราซิลกันบ้างครับก็ไม่ได้มีดีแค่ฟุตบอลครับสำหรับ point guard อย่างยาโกดอสซานโตสครับแม่ทัพของทีมนะฮะในตำแหน่งนี้ครับจิออจินโยเดอปอลล่าครับในตำแหน่ง shooting guard คอยยิง 3 คะแนนครับแล้วก็มีบรูโน่คาโบโครครับในตำแหน่ง small forward ครับและในตำแหน่ง power forward ครับช่วยเกมรับนะฮะแล้วก็เกมรุกด้วยครับการเล่นวงในเลียนาโดเมนเดลครับแล้วก็มีเซนเตอร์ร่างยักษ์อย่างทิมโซเรสครับคอยรีบาวใต้แป้นเหมือนเดิม เอาละฮะไปดูแม่ทัพของทั้งสองทีมครับจับคู่ match up ดวลกันครับทาง CANADA แน่นอนครับแม่ทัพอย่างเชกิเจียสอเล็กซานเดอร์จากโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับเป็นแม่ทัพของทีมชาติ CANADA ครับในการเล่น FIBA World Cup 2023 กดไปถึง 22 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal 55% ครับ โดยเชกีเจียสครับมีการ rebound ช่วยทีมได้ถึง 8 ครั้งต่อเกมแม้จะเล่นในตำแหน่ง point guard ก็ตามครับถือว่าสุดยอดครับ มีแอสซิสต์อีก 5.7 ครั้งครับว่ากันว่าเป็นผู้เล่นที่ดีสุดนะฮะใน FIBA World Cup 2023 ก็ว่าได้ครับสำหรับกิเจียสอเล็กซานเดอร์ครับส่วนยาโกดอสซันโตสครับเป็นผู้เล่นที่ดีสุดของบราซิลครับทำแต้มเฉลี่ยต่อเกม 17.3 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal ถือว่าไม่ธรรมดาครับสูงถึง 56% ครับมีการแอสซิสต์ถึง 7.3 ครั้งต่อเกม มีประโยชน์กับทีมบราซิลแบบสุดๆนะฮะแล้วก็มีการ rebound ช่วยทีมอีก 4.3 ครั้งต่อเกมครับวันนี้จะได้ดวลกับมหาเทพอย่างเคจิเซียสอเล็กซานเดอร์ครับ เอาละฮะไปดูทัศนะของจารย์เจในเกมนี้ครับบาสแคนาดาชุดนี้ถือว่าน่ากลัวสุดๆครับแม้จะไม่มีจามาล เมอเร่มาร่วมทีมก็ตามครับว่ากันว่าทีมบาสเกตบอลชายของแคนาดาในชุดนี้ครับแข็งแกร่งพอๆกับทีมชาติอเมริกาด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้นวันนี้บราซิลไม่มีอะไรต้านอยู่ครับแม้สื่อสำนักในต่างประเทศทุกสำนักครับมองว่าแคนาดาเป็นต่อมากถึง 18 แต้มแต่ผมก็ว่าน่าจะผ่านได้ครับวันนี้ยังชอบทีมบาสชายของแคนาดาครับกาชัยวันนี้ครับชนะบราซิลได้อย่างน้อย 18 แต้มครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ